มียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับหกแสนหกหมื่น หกพันเหรียญนะครับ ซึ่ง มียอดผลิตออกมา ถือว่าน้อยนะครับเป็น ลำดับต้นๆนะครับของเหรียญชนิดละสิบบาทนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเหรียญชนิดละสิบบาทนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญสิบบาททั้งสามเหรียญนี้โดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญสิบบาททั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นนะครับ ให้กับช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่ เหรียญสิบบาทเหรียญแรกนะครับ เป็น เหรียญสิบบาทนะครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมา ถือว่า ค่อนข้างจะ น้อยนะครับ ยังไม่ถึง ร้อยล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูกันที่ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเบลนะครับ ซึ่ง มีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่ง อักษรเบลตัวนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้ง เลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับซึ่ง ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่งถือว่า มียอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเรานำไป เปรียบเทียบนะครับกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับถือว่า มียอดผลิตออกมาน้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วครับตกอยู่ที่ ไม่ถึงคนละหนึ่งเหรียญนะครับถ้าอย่าง เรานำมาเปรียบเทียบนะครับกับจำนวนของประชากรคนไทยนะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้ครับซึ่งเป็นราคาที่ น่าสนใจนะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งรุ่นครับหนึ่งปีพศครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกครับเป็น เหรียญที่มียอดผลิตออกมา น้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ค่อนข้างจะหลายเท่าตัวนะครับก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญ กระสาบนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับด้านบนก็จะมีตัวอักษรเบลนะครับ ส่วนด้านล่างครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับสำหรับ เหรียญ ที่ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่สิบล้านนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น หกพัน เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา น้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับค่อนข้างจะหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญนะครับที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับและอีกอย่างนะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคา ของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับมีราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สองร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญครับหนึ่งรุ่นปีพศสุดท้ายเป็น เหรียญสิบบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับซึ่ง เป็น เหรียญหายากติดลำดับต้นๆนะครับของ เหรียญชนิดละสิบบาทครับซึ่งมีราคาประเมินไว้ที่ ค่อนข้างจะน่าสนใจครับเป็นราคาประเมินไว้ที่สูง พอตัวนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ ด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะมียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับหกแสนหกหมื่น หกพันเหรียญนะครับซึ่ง มียอดผลิตออกมา ถือว่าน้อยนะครับเป็น ลำดับต้นๆนะครับของเหรียญชนิดละสิบบาทนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับที่ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ